เอกสารจาก กลุ่มธรรมนำชีวิตนะครับ การปรับสมดุลในร่างกายนะฮะ กำลังศึกษาเอกสารอยู่ นะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง นะในวันนี้นะครับก็มาปูพื้นนะปูพื้นให้เข้าใจก่อน ให้เข้าใจความเป็นมาเป็นไป ในการทำงานแบบเป็นหมู่คณะ แบบเป็นองค์รวม เพราะส่วนใหญ่เราจะทำอะไรที่เป็นเรื่องอัตตาแยกส่วน ตัวใครตัวมันของใครของมัน เราก็คิดทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายนะครับ แต่พอจะลงมือทำเราก็ต้องไปกู้เงินนะครับ กู้เงินก็ต้องโดน20%ต่อเดือนนะฮะต่อวันนะ ครับเดี๋ยวถ้าเรามาศึกษาเรื่องราวต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีหมู่มีพวกมีองค์กร นะครับมีกลุ่มมีคณะ ก็ทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นที่แห่งนี้แหละถ้าหากว่าปลอยเขาคิดได้เขามีความเข้าใจ ในวัตถุประสงค์ในเป้าหมายที่ผมมาคุยวันนี้ของกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นไปได้เลย ไม่ยาก นะครับไม่ยาก เอกสารที่ปอยกำลังศึกษาอยู่นะเป็นเอกสารของแพทย์วิถีธรรมนะครับ ยา9เม็ด นะครับภายใต้คอนเซ็ปต์แนวคิดว่า หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนะครับ ก็คือหมอเขียวใจไม่กล้าจนนั่นแหละนะครับ คือทางกลุ่มเนี่ย เราจะ ดึงทุกภาคส่วน นะฮะ ที่เคมีตรงกันเหตุปัจจัยเอื้ออำนวยกัน ไม่แยกเขาแยกเรา ให้มันถูกกับจริตนิสัยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมไหนก็ตาม หรือว่าปราชญ์ชาวบ้านคนไหน นะครับถ้ามันถูกจริตนิสัย เหตุปัจจัยเอื้ออำนวย โอเคนะฮะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือธรรมนำชีวิต นะครับเพราะคนที่เราจะเชื่อมโยงก็คือจะต้องเป็นองค์กรที่มีธรรมอยู่ในหัวใจนั่นแหละ นะครับ เอาไว้ศึกษา